ไม่ว่าคุณจะพูดจริงหรือพูดไม่จริงนะครับ ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่ง ผมมั่นใจว่าคุณเนี่ย ไม่มีทางทำร้ายผมหรอกครับ
นายเชื่อใจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสิครับ ทำไมผมถึงเชื่อใจคุณขนาดนั้นเนาะ แต่ว่านะ ผมมีความสุขมากนะครับ เวลาได้อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ ผมนอนหลับสบายทุกคืน ผมตื่นเช้ามา มีความสุขทุกวัน ผมคงมีความสุขมากกว่านี้นะครับ ถ้าหากว่า ผมจำเรื่องราวก่อนหน้านี้ได้อะ ลูกปัด ผมขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ ผมเคยทำตัวนิสัยไม่ดีอะ ไม่อย่างนั้นนะ ผมคงทำให้คุณมีความสุขได้มากกว่านี้
นายก็ ทำตัวดีขึ้นแล้วนี่
ดีพอที่ คุณจะกลับมาเป็นแฟนผมแล้วหรือยังครับ
ไม่รู้ เฮ้ย รีบนอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า
ไม่รู้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ แต่บอกเลยนะครับ ผมอะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
เขาบอกความรัก มันต้องใช้เวลาเรียนรู้และค้นหา
ยิ้มอะไรครับ โหหาวดังเชียว
รักแรกพบเจอ มีแต่ในนิยายไม่มีทางเป็นจริง จนเมื่อวันนั้น วันที่ฉันเจอเธอทำให้ยังสงสัย รู้สึกเหมือนว่าคุ้นเคยเกิดขึ้นเพราะอะไร แค่เพียงสบตา ใช้เวลาไม่นาน ก็มีเธอในหัวใจ แค่พอได้ใกล้เธอรู้สึกเหมือน ว่าเข็มนาฬิกา จะหยุดหมุน โลกใบทั้งใบ ก็ดูคล้ายจะ หยุด อยู่ตรงที่เธอ แค่เห็นเธอยิ้มมา ก็หวั่นไหว ยิ่งคุยกันเท่าไร ยิ่งดูเหมือนว่าหัวใจ จะหลุดลอยไป ที่เธอ อยู่ที่เธอ คนเดียว
เฮ้ย
มีอะไร มันมาเหรอ
นี่ ดูนั่นดิ สวยนะ
ก็ดันไปรักคุณคุณแล้วโทษทีครับไม่ตั้งใจ ก็ดูสิครับลงอีกแล้ว